BookerPod ตำนาน เรื่องเล่า หลังจากจบคลิปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ เรื่อง ปัพพชิตวิเหฐกชาดก ท้าวสักกะสดุดีบัณฑิต ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้เป็นท้าวสักกะ ครั้งนั้นพิทยาธรตนหนึ่งร่ายเวทมนต์แล้ว เข้าไปในห้องมิ่งขวัญในเวลาเที่ยงคืน ประพฤติล่วงเกินกับพระอัครมเหสีของพระเจ้าพาราณสี ฝ่ายข้าหลวงของพระนางได้กราบทูลแด่พระราชา พระนางจึงเสด็จทูลพระราชาเสียเองว่า ฝ่าพระบาท ชายคนหนึ่งเข้ามาในห้องมิ่งขวัญในเวลาเที่ยงคืน แล้วข่มขืนหม่อมฉัน พระราชา ก็เธอจะสามารถทำเครื่องหมาย คือสัญญาณอะไรไว้ที่มันจะได้ไหม พระอัครมเหสี ได้พระเจ้าข้า พระนางทรงให้นำถาดใส่ชาดมาได้ เมื่อเวลาชายคนนั้นมาในเวลากลางคืน ร่วมอภิรมย์แล้วจะไป ทรงประทับนิ้วทั้งห้าไว้ที่หลัง แล้วได้กราบทูลพระราชาแต่เช้าทีเดียว พระราชาตรัสสั่งบังคับคนทั้งหลายว่า เจ้าทั้งหลายจงพากันตรวจดูทั่วทุกทิศ แล้วให้จับชายคนที่มีรอยชาดอยู่ที่หลัง ฝ่ายพิทยาธรเมื่อทำอนาจารในเวลากลางคืนแล้ว กลางวันก็ยืนขาเดียวนมัสการพระอาทิตย์อยู่ที่สุสาน ราชบุรุษทั้งหลายเห็นเขาแล้วจึงพากันล้อมไว้ เขารู้ว่ากรรมของเขาปรากฏแล้ว จึงร่ายเวทเหาะไปในกลางอากาศ พระราชาทรงเห็นชายคนนั้นแล้ว จึงตรัสถามราชบุรุษทั้งหลายที่มาแล้วว่า เธอทั้งหลายได้เห็นไหม ราชบุรุษ ได้เห็นพระพุทธเจ้าข้า พระราชา มันชื่ออะไรล่ะ คือใคร ราชบุรุษ เป็นบรรพชิตพระพุทธเจ้าข้า เพราะว่าเวลากลางคืนเขาทำอนาจาร แต่เวลากลางวันเขาอยู่ในเพศบรรพชิต พระราชาทรงกริ้วบรรพชิตทั้งหลายว่า บรรพชิตเหล่านี้กลางวันประพฤติโดยเพศสมณะ แต่กลางคืนทำอนาจาร แล้วทรงยึดถือผิดๆ จึงทรงให้ตีกลองประกาศว่า เจ้าทั้งหลายจักต้องปฏิบัติตามพระราชโองการในที่ที่ตนได้เห็นแล้ว บรรพชิตทั้งหมดจงหนีไปจากอาณาจักรของเรา บรรพชิตทั้งหมดเมื่อฟังประกาศแล้วจึงหนีไปจากแคว้นกาสีที่มีที่ 30 โยชน์ ได้พาไปยังราชธานีอื่นๆ สมณพราหมณ์ผู้ทรงธรรมแม้คนเดียวที่จะให้โอวาทแก่คนทั้งหลายทั่วแคว้นกาสีก็ไม่มี คนทั้งหลายที่ไม่ได้รับโอวาทจึงเป็นคนหยาบคาย คนทั้งหลายที่ปล่อยปละละเลยทานและศีลเป็นต้น ตายไปแล้วโดยมากก็เกิดในนรก ขึ้นชื่อว่าจะเกิดในสวรรค์ไม่มีแล้ว ท้าวสักกะเมื่อไม่ทรงเห็นเทพบุตรใหม่ จึงทรงรำลึกว่ามีเหตุอะไรหนอ แล้วก็ทรงทราบว่าพระเจ้าพาราณสีทรงพิโรธเพราะเพียงพิทยาธรคนเดียว แต่ทรงไล่บรรพชิตออกจากแว่นแคว้น เพราะทรงเชื่อถือผิด จึงทรงดำริว่า คนอื่นนอกจากเราที่จะสามารถทำลายความเชื่อถือผิดๆของพระราชาพระองค์นี้ไม่มี และเราจักเป็นที่พึ่งของพระราชาและราษฎรทั้งหลาย แล้วได้เสด็จไปสำนักพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายที่เงื้อมแห่งภูเขาชื่อว่านันทมูลกะ ทรงทูลว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ขอพระคุณเจ้าทั้งหลาย จงให้พระปัจเจกพุทธเจ้าผู้เฒ่าองค์หนึ่งแก่กระผม กระผมจักให้ราษฎรชาวกาสีเลื่อมใส ท้าวเธอได้พระสังฆเถระทีเดียว และทรงรับบาตรและจีวรของพระปัจเจกพุทธเจ้านั้น ให้ท่านอยู่ข้างหน้าพระองค์เองอยู่ข้างหลัง ทรงแปลงเพศเป็นมานพรูปหล่อ วางอัญชลีไว้เหนือเศียรนมัสการพระปัจเจกพุทธเจ้า เสด็จเที่ยวไปทางเบื้องบนพระนครทั้งหมด3เที่ยว มาถึงประตูพระราชวัง ได้ประทับอยู่บนอากาศ อำมาตย์ทั้งหลายได้กราบทูลพระราชาว่า ข้าแต่สมมุติเทพ มานพรูปงามคนหนึ่งนำเอาสมณะรูปหนึ่งมายืนอยู่บนอากาศ ตรงประตูพระราชวัง พระราชาเสด็จลุกจากราชอาสน์ประทับยืนที่ช่องพระแกล เมื่อทรงเจรจากับว่า มานพผู้มีรูปร่างงาม แต่เหตุไฉนจึงยืนถือบาตรและจีวรของสมณะผู้มีรูปร่างขี้เหร่ พลางนมัสการอยู่ดังนี้จึงกล่าวว่า เธอผู้มีรูปร่างงาม แต่ให้สมณะรูปร่างขี้เหร่อยู่ข้างหน้า ประคองอัญชลีนมัสการ สมณะรูปนั้นดีกว่าเธอ หรือเสมอกันกับเธอ ขอจงบอกทั้งชื่อของตนและทั้งชื่อของผู้อื่นคือสมณะ ลำดับนั้นท้าวสักกะเทวราชจึงตรัสกับพระราชันว่า ข้าแต่มหาราช ขึ้นชื่อว่าสมณะทั้งหลายย่อมเป็นผู้ควรเคารพ เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงไม่ได้เรียกชื่อของท่าน แต่ข้าพเจ้าจักบอกชื่อของข้าพเจ้าแก่ท่าน แล้วกล่าวว่า ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทวยเทพอุบัติเทพจะไม่เอ่ยชื่อและโคตรของเทพทั้งหลาย ผู้พร้อมเพรียงกัน ผู้ปฏิบัติตรงคือวิสุทธิเทพ แต่ข้าพเจ้าจะบอกชื่อของข้าพเจ้าแก่ท่าน ข้าพเจ้าคือท้าวสักกะผู้เป็นจอมทวยเทพ ชาวไตรทศ พระราชาสดับแล้วได้ทูลถามถึงอานิสงส์การนมัสการภิกษุว่า ผู้ใดเห็นภิกษุเข้าถึงจรณะ ให้ท่านผู้อยู่ข้างหน้าประคองอัญชลีนมัสการ ข้าแต่มหาราช ข้าพระองค์ขอถามข้อความนี้กับพระองค์ ผู้นั้นจุติจากโลกนี้ไปแล้ว จะได้รับความสุขอะไร ท้าวสักกะตอบว่า ผู้ใดเห็นภิกษุผู้เข้าถึงจรณะ ให้ท่านอยู่ข้างหน้า แม้ประคองอัญชลีนมัสการอยู่ ผู้นั้นจะได้รับการสรรเสริญในปัจจุบัน และจะไปสวรรค์ เพราะร่างกายแตกดับไป พระราชาทรงสดับเทวคาถาเรื่องของท้าวสักกะแล้ว ทำลายการเชื่อถือผิดได้ เพราะพระราชาฤทัยได้ตรัสว่า วันนี้บุญได้เกิดแก่ข้าพระองค์แล้วหนอ ที่ข้าพระองค์ได้พบเห็นพระผู้เป็นเจ้า อาสวะข้าแต่ท้าวสักกะข้าพระองค์เห็นพระภิกษุและพระองค์แล้วจะทำบุญหาน้อยไม่ ท้าวสักกะทรงสดับแล้ว เมื่อจะทรงสดุดีบัณฑิตจึงตรัสว่า ควรคบหาผู้มีปัญญาเป็นพหูสูต คิดถึงเหตุการณ์มากมายโดยแน่แท้ พระราชาพระองค์เห็นภิกษุและหม่อมฉันแล้ว จงทรงทำบุญหาน้อยไม่ พระราชาทรงสดับดำรัสนั้นแล้วจึงตรัสว่า ผู้ไม่มักโกรธ มีจิตเลื่อมใสเนืองนิตย์ เป็นผู้มีควรแก่การขอของแขกทุกคน ข้าแต่จอมเทพ ข้าพระองค์สดับสุภาษิตแล้ว จักทำลายมานะ กราบไหว้ท่านผู้นั้น พระราชาครั้นตรัสอย่างนี้ ก็เสด็จลงจากปราสาท ทรงไหว้พระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วได้ประทับยืนณที่สมควรข้างหนึ่ง พระปัจเจกพุทธเจ้าทรงนั่งคู้บัลลังก์ที่อากาศ แล้วทรงโอวาทพระราชาว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตร วิชาธรนั้นมิใช่สมณะ ต่อแต่นี้ไปขอพระองค์จงทราบไว้ว่า โลกไม่ว่างเปล่า ยังมีสมณพราหมณ์ผู้ทรงศีลอยู่แล้ว ทรงอวยทาน ทรงศีล ทรงอุโบสถธรรมเถิด ฝ่ายท้าวสักกะประทับยืนอยู่ที่อากาศ โดยอานุภาพของท้าวสักกะ ประทานโอวาทแก่ทวยนครว่า ต่อแต่นี้ไปเจ้าทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาทเถิด แล้วทรงให้ตีกลองป่าวประกาศว่า สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้หนีไปแล้วจงกลับมา ท่านทั้งสองคือท้าวสักกะ และพระปัจเจกพุทธเจ้าได้เสด็จไปยังที่ของตน พระราชาทรงตั้งอยู่ในเทวโอวาทของท้าวสักกะนั้น แล้วได้ทรงทำบุญทั้งหลาย มีทานเป็นต้น ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควรบูชาผู้ที่ควรบูชา จากหนังสือพระเจ้า500ชาติ ขอขอบคุณที่รับฟังค่ะ